สวัสดีครับ ความซุกซนของลูกๆเรา ชอบไปแหย่หมาแหย่แมว นั้นเขาเองก็มีความเสี่ยงที่จะถูกหมาแมวกัดครับ บางบ้านก็ชอบเลี้ยงสุนัขเลี้ยงแมวไว้เป็นเพื่อนเด็ก เด็กก็ชอบเล่นด้วยอะครับ แต่บางทีก็โดนกัดโดนเลียโดนข่วน แล้วเมื่อไหร่ล่ะครับที่เราจะต้องพึ่งความช่วยเหลือจากหมอ นะครับเมื่อไหร่ก็ตามถ้าถูกหมาแมวกัดไม่ว่าจะเป็นที่บ้านหรือที่บ้านคนอื่นหรือเป็นหมาแมวจรจัดก็แล้วแต่ที่บ้านสำคัญมากนะครับอย่ามัวแต่ตกใจนะครับรีบล้างด้วยน้ำเปล่า นะครับ จะฟอกสบู่หรือไม่ก็ได้แล้วก็ใส่ยาฆ่าเชื้อครับ อันนี้เป็นสิ่งสำคัญที่จะต้องทำเบื้องต้นนะครับเพราะว่าในน้ำลาย ของหมาและแมวเนี่ยถ้ามีเชื้อพิษสุนัขบ้าอยู่จะได้ถูกชำระล้างออกไป ได้เป็นส่วนใหญ่ซะก่อนนะครับจากนั้นก็ควรจะมาโรงพยาบาลครับที่โรงพยาบาลก็จะทำการตรวจแผลและทำแผลส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยได้กัดอะไรมากมายใช่ไหมครับก็จะเป็นแค่แผลถลอก หรือ บางทีก็ถูกแค่ข่วนเท่านั้นเองนะครับเราก็จะมาดูประวัติสัตว์ครับว่าเป็นยังไง ถ้า หมาแมวนั้นเป็นหมาแมวที่เลี้ยงอยู่ที่บ้านฉีดวัคซีนป้องกันพิษสุนัขบ้ามาอย่างดีไม่ได้ออกไปไหนเลย นะครับซึ่ง ในการเลี้ยงหมามีทางเป็นไปได้ที่หมาไม่ได้ออกจากบ้านแต่แมวครับมันกระโดดข้ามรั้วไปหนีไปเที่ยวเพราะฉะนั้นถ้าเป็นกรณีแมวเนี่ยเรามีแนวโน้มว่า จะให้วัคซีนพิษสุนัขบ้าเนี่ย มากกว่าหมาซะอีกนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราดูว่าหมา มีความเสี่ยงน้อยนะครับ ฉีดวัคซีนครบถ้วนไม่ได้มีอาการอะไรเลยและเราไปทำให้เขา โกรธ ไปแย่เขาเป็นหมาแม่ลูกอ่อนอะไรอย่างเงี้ยนะครับกัดโดยมีเหตุผลมีแรงจูงใจกรณีนี้เป็นกรณีอนุโลมนะครับว่าอาจจะไม่ฉีดวัคซีนพิษสุนัขบ้าก็ได้ แต่ถ้าเพียงแต่ไม่แน่ใจนิดหน่อยขอให้ฉีดไว้ก่อนครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะฉีดวัคซีนพิษสุนัขบ้าให้นะครับจำนวนเข็มเนี่ยโดยรวมๆเราจะพูดไว้ที่5เข็มก่อน แต่ถ้าเราฉีดไปที่3เข็มนะครับซึ่งจะเป็น วันแรกที่ถูกกัด วันที่3แล้วก็วันที่7พอครบวันที่7ปั๊บเราจะเฝ้าดูอาการหมาต่ออีก10วัน นะครับไม่ใช่อีก10วันทั้งหมด10วันนะครับ10วันหลังจากถูกกัดนะครับ ถ้าเกิดหมาแมวยังมีชีวิตอยู่เราจะถือว่าเขาไม่บ้าเราอาจจะไม่ต้องฉีดเข็มที่4เข็มที่5ต่อ นะครับแต่ถ้าหมาแมวไม่รู้เป็นหมาแมวตัวไหนหรือเป็นหมาจรจัดที่เราเฝ้าดูอาการไม่ได้เราก็จะฉีดให้ครบ5เข็ม นะครับ นอกจากนั้นเนี่ยถ้าเกิดกรณีที่มีแผลชัดเจนนะครับเราอาจจะจำเป็นต้องฉีดภูมิสำเร็จรูปโดยเฉพาะในเด็กที่ไม่เคยมี ภูมิป้องกัน โรคพิษสุนัขบ้ามาก่อนคือไม่เคยฉีดวัคซีนมาก่อนเลยเราอาจจะต้องฉีดภูมิสำเร็จรูปด้วยนะครับนอกจากนั้นหมออาจจะต้องจ่ายยาฆ่าเชื้อเพราะว่า ฟันหมาสกปรกมากฟันแมวสกปรกมากนะครับ เราแนะนำว่าถ้า ลูกๆของคุณพ่อคุณแม่มีความเสี่ยงที่จะถูกหมากัดแมวกัด หมอแนะนำให้ฉีดวัคซีนพิษสุนัขบ้าล่วงหน้าไปเลยครับ นะครับก็ 2-3 เข็มครับ การฉีดล่วงหน้าไปเนี่ยก็จะมีภูมิอยู่น้อยๆ พอถูกสัตว์กัดแมวกัดจริงนะครับเราก็ฉีดวัคซีนเติมเข้าไปแค่ 1-2 ครั้งแล้วก็ไม่ต้องฉีดภูมิสำเร็จรูปด้วยครับก็จะประหยัดและปลอดภัยมาก ยังไงก็ตามคิดว่าสังคมไทยก็จะยังต้องอยู่กับหมากับแมวไปนะครับแต่สิ่งที่จะต้องเปลี่ยนแปลงใน New Normal ก็คือการเลี้ยงสัตว์ต้องมีความรับผิดชอบครับ ให้อาหารสัตว์อย่างเดียวโดยไม่รับผิดชอบไม่ได้ครับ คิดว่าสัตว์ทุกตัวควรจะได้มีการลงทะเบียนมีการฉีดวัคซีนนะครับก็เป็นหน้าที่ของภาครัฐที่จะต้องทำสิ่งเหล่านี้แต่เราในฐานะ เป็นพลเมืองคนหนึ่งก็ต้องเลี้ยงหมาแมวด้วยความรับผิดชอบพาเขาไปฉีดวัคซีนไม่ปล่อยออกไปเกะกะนอกบ้านนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งสำคัญอยากจะเห็นประเทศไทยปลอดจากโรคพิษสุนัขบ้าในเร็ววันครับ ทุกวันนี้แม้เราจะมีโรคพิษสุนัขบ้าไม่มากนัก แต่เรามีเด็กและผู้ใหญ่ที่ถูกสัตว์กัดจำนวนมากมายมหาศาลซึ่งต้องฉีดวัคซีนในการป้องกันและอาจต้องให้ภูมิสำเร็จรูปเสียค่าใช้จ่ายเสียงบประมาณมากมายครับ ในอนาคตถ้าเราดูแล เด็กดีกว่านี้ดูแลสัตว์ดีกว่านี้ เราก็จะมีความปลอดภัยที่สุดครับแล้วก็ไม่ต้องเสียเงินเสียทอง ค่าใช้จ่ายในการที่ต้องมาจัดการคนที่ถูกสัตว์กัด ครับขอให้ทุกคนปลอดภัยจากการถูกสัตว์กัดนะครับถ้าถูกสัตว์กัดก็ทำอย่างที่บอกว่าแล้วก็มาปรึกษากันว่าต้องฉีดวัคซีนไหม สวัสดีครับ